ผมอีกแล้วอะ เข้าล็อกเลยหลงกลง่ายมาก เอ้า ก็ไม่เห็นจะเข้มเท่าไหร่นะปกติครับไม่ได้ดึงไม่ได้อะไรนะครับ เฉยๆครับพอดีแบบว่าฆ่าได้จนเบื่อแล้วอะครับเอ็กโค ฝากของไปให้หนูรัตที่สระบุรีหน่อยเฮ้ยหนูรัตคือใครอะครับผมยังไม่ทันอีกแล้วเลยเนี่ยหนูรัตเขาคือใครอะครับ <laughs> ผมได้ mid lane pick 2ด้วยผมอยากเล่นโยเนะ I want to play โยเนะผมแบนอะไรดีครับโยเนะต้องกลัวตัวอะไรอะมีใครรู้ไหมโยเนะแพ้ตัวอะไรอะผม ต้องแบนตัวอะไรวะคุณผู้ชมโยเนะแพ้ตัวอะไรใครรู้บอกผมบ้างผมจะเอ้าเลยเชื่อแล้วมันแบนโยเนะแล้วอะป๊อปปี้เลอบองทารอนเหรอแพ้ OAP เชื่อหนู <laughs> เรียบร้อยอดเล่นแล้วพออยากเล่นโยเนะนะโดนแบนโยเนะวู้ เราเจอเลอบองเลอบองเลอบองอยากเล่น mage control ไกลๆว่ะผมเล่นซีนด้าได้ไหมหรือว่าเล่นตัวอะไรดีคงไม่ใช่หรอกมั้งยาสุโอะ jungle อะ น่า จะแลกกันแหละ จริงจังมั้ยเนี่ย คือ ยาสุโอะ ADC เหรอที่งงกว่ายาสุโอะ ADC ก็คือฮะ ยาสุโอะ support เหรอ เอ๊ะ ก็งงอยู่ <laughs> ผมอยากรู้ว่าให้เฮเทคพุ่งอ่ะมันโดน nerf รู้สึกว่าจะโดน nerf ความเร็วเคลื่อนที่จาก 50 เป็น 30 หายไป 20% เลยนะ คือ Ekko ตอนนี้เขายังออกเฮเทคพุ่งอยู่ไหมแต่เฮเทคพุ่งมันก็จำเป็นต่อ Ekko อยู่ก็คงออกเหมือนเดิมมั้ง ออกพุ่งเหมือนเดิมยังไง Ekko เอกพุ่งมันก็น่าจะจำเป็นที่สุดแหละครับถูกต้องละอีกฝั่งเดาไม่ถูกเลยครับมันเป็นแผนแก้เกมป่าวะเนี่ยช็อกเลยช็อกเลยสรุปใคร support วะไลลาเหรอเย้เย้เย้เค โคตรโหดนะคะพี่ขาเอาเรื่องเอาเรื่องมาลองดูครับอาจจะชนะก็ได้อย่างชอบ โยน เดี๋ยวอะไรอ่ะแล้วทำไมมันพิมพ์พร้อมกันเลยอ่ะเฮ้ยอย่าโอบอกโยนแต่ร้านบอกโยนฮัลโหล อะไรครับเนี่ยนี่มันโชว์โยนในแรงวะเนี่ยจะทำร้ายหนูผม emo ร้องไห้ทั้งเกมเลยนะเอาจริงๆนะเกมนี้ผมร้องไห้วะไม่หรอกเขาอาจจะพูดเล่นๆว่าโยนแต่จริงๆเขาอาจจะมาเล่นแบบแปลกๆแล้วแบบว่าอาจจะแบกก็ได้ครับและอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเรามองโลกในแง่บวกดีๆนะเลนล่างอ่ะ support เขาไม่ใช่ sup all in เว้ยแล้วตัวเราเป็นตัว all in แล้วแบบว่าโอ้โหยังไงก็ได้เปรียบผมบอกเลยเรื่องมาแก้ทางชัดๆจริงๆยังไงก็สู้ได้ 1,000,000% 1,000,000% เอามาดิ เอามาดิ เลอบองแฟตเดี๋ยวกูลามิเนียนยากเลยนี่ไงรีบมาแก๊งเหรอรีบมาแก๊งเหรอ เออเยอะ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  อะไรครับเนี่ย What the fuck ไม่ถอยใครเขาถอยกัน ฮะต้องรีบเคลียร์มิเนียนก่อน jungle ก็เห็นอยู่น่ะเรารีบดันทันโอเคคือเอาจริงมันอยู่ในการคำนวณของผมหมดแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราโดนโซ่นะแล้วเราพุ่งมาเรือบองตามมาแล้วคือเป๊ะบอกเลยว่าเป๊ะ มันไม่ใช่ท่าพุ่งเลยวะ อย่าเห็นว่ากลับมานะอย่าเห็นว่ากลับมานะใส่เลยนะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเลอบองเหรอเลอบองเหรอผักคีไปผักคีไป เดี๋ยวผักคีบก็ลาคีบด้วยสิลูก โอเคสวยงามเลอบองอะเอาจริงนะเขาแพ้แบนชีวิวเว้ยอันนี้คือพูดความเป็นจริงนะเขาแพ้แบนชีวิวเว้ยเพราะว่าคือถ้าสมมติว่า1-1กันใช่ป่ะแล้วถ้ามีแบนชีวิวอะเหมือนแบบ damage เลอบองมันจะหายไปแบบ1 skill อะและ1 skill ของเลอบองแม่งสำคัญมากเลยนะจะบอกให้ตอนนี้เลอบองอะไม่ได้เก็บท่า2ไว้เพื่อตอดผมแล้วล่ะเอาไว้หนีละจริงๆนะเชี่ยล่อแบบนี้ jungle มาปะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ฆ่ามัน แค่นั้นแหละสวย เมื่อกี้คาซิกกระโดดไปตีแบบว่าปาดถูกตัวนะแต่ตีผิดตัวเว้ยผมนี่ใจร่วงไปอยู่ตะตุ่มเลย <laughs> แบบเฮ้ยคาซิกจังหวะหน่อๆแล้วเพื่อนอย่างเข้มเลยอะครับธรรมดาครับคือแบบว่าคือ main ยังไงก็คือ main นะครับผมบอกเลยนะท่านผู้ชม ต่อดิชอบ โอ้โหเที่ยมาจริง กูดาวอ่ะ โอ้โหมันมาจริงว่ะดุเกินด้วยดุจัดเลย ระหว่างงานกับเกมเลือกอะไรโอ้โหก็ต้องเป็นเกมเนี่ยครับ โอ้โหมันรอดอ่ะ อ๋อ โอ้โหไม่น่าจะรอดเลยนะมึงนูนู เนี่ยผมโดนระบองป่วนจนหัวปั่นไปหมดแล้วเนี่ยปั่นหัวปั่นประสาทจัดๆเลยกลับดีกว่าผมคิดว่านูนูน่าจะมาย้ำผมอีกแล้ววะ เข้าล็อกเลยหลงกลง่ายมาก วู้ฮู้กลับก่อนเลยผมคิดไว้แล้วว่าเรือบองจะต้องกลับมาเมื่อกี้เนี่ยอันนี้พูดจริงนะผมคิดว่ามันต้องกลับมาแน่ๆเลยว่ะโอเคพี่เทงานเข้าเกมแป๊บเดียวน้องดอดหยอกหยอกหยอกทำงานก่อนทำงานก่อนพี่หยอกพี่หยอกพี่หยอกแหม เรานี่ก็เอาจริงเอาจังเลยนะ ไปกันเยอะเลยนะปัญหาคือผมไม่มีอันติด้วย เอาใครดีวะเนี่ย โทษเมื่อกี้งงอยากฆ่าเรือบองไงก็เลยแบบว่าทุกอย่างมันเลยแบบว่าผมเลยแบบหน้ามืดตามัวไปหมดเลยครับ ผิดหวังอ่ะเขานึกว่าพี่เจมจะอยู่ข้างเขาถ้าจะถามพี่แล้วพี่บอกให้เลือกงานแล้วบอกผิดหวังนะไปน้องดัดเข้าเกมเลยเข้าเกมเลยแล้วจะอยากให้พี่เห็นนะว่าเราไม่ออนอ่ะ <laughs> ฆ่าได้หนึ่งตัวดึงเข้มเลยนะพี่ ก็ไม่เห็นจะเข้มเท่าไหร่นะว่าปกติครับไม่ได้ดึงไม่ได้อะไรนะครับ เฉยๆครับพอดีแบบว่าฆ่าได้จนเบื่อแล้วอะครับเอ็กโค ดูจากการติ๊กของยาสุโอะแล้วนะมันก็ทำให้ผมมั่นใจได้ว่ายาสุโอะจริงจังครับผมเขาไม่ได้เลือกมาโยนนะครับเพราะว่าเขากลัวผมตายมากเลยนะ <laughs> เอาติ๊กให้ผมกลับรัวๆเลยว่ะแต่ผมก็งงนะติ๊กให้ผมกลับทำไมวะคือแบบว่าเอสเรียวกับโซน่าก็อยู่เลนล่างคาซิกก็บวกกับนูนูอยู่ในป่าแจ็คก็อยู่เลนบนเรือบองก็ตายคือกูปลอดภัยสัสๆเลยอะงงมากเลยให้กูกลับทำไมวะอ๋อติ๊กให้ถามเมื่อกี้อาจจะให้ระวัง ulti เอสเรียวแหละ <laughs> โอเคเข้าใจได้โหเอสเรียว assist ไป7แล้วเหรอโคตรเยอะเลย สบายผมดันล่างนะผมหน้าที่ผมคือเอาป้อมครับเอาป้อมแล้วก็ไล่คิวออกเกมแล้วไปทำงานแล้วสวัสดีครับพนม <laughs> น้องดอทเราอ่ะทักมาบอกว่าออกเกมไปทำงานแล้วอ่ะอย่างชอบเลยว่ะ ผมได้ลิสเบนแล้วผมว่าชิ้นต่อไปผมจะออกมาเป็นตัดซับเทนก่อนมันสามารถแก้ทางได้หลายตัวมากๆเลยครับถ้าได้ตัดซับเทนไวนะกัดนูนูโซน่าหรือว่าแจ็คอะไรเงี้ยมันออกมาเป็นไอ้นี่ด้วย เยี่ยโดนกันยับๆเลย โดนละโอเคแจ็คมันเห็นมันถอยละโอ้โหวอร์ด เย้ย สวยยาโอสวยเพื่อนสวยเราเอาป้อมกลางเลยไหมเราเอาได้ไหม โอ้ my god เลือดผมไม่พร้อมว่ะ เอากันไปเลยนะคือผมโดนแจ็คทีเดียวผมก็ตายแล้วอ่ะผมพูดตรงๆเลยไม่สามารถช่วยได้จริงๆโดนแล้วผมต้องพยายามไปซ้อนเพื่อนให้ทันด้วยโอ้โห โอ้โหเชี่ยละ โอ้โหไม่เข้าเลย ถ้าฆ่าได้เราจะได้มังกรแบบชัวร์ๆ ขอตีทีหนึ่ง หน้าที่ผมคือต้องไล่หนูนู่ด้วยวะถ้ามันมานะเพื่อความชัวร์อ๋อหนูนู่ไป หนูนู่ไปฆ่าคำอยู่เรียบร้อยครับ ผมอยากออกตัดซับเทนอันใหญ่แล้วอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะนูนู่แม่งน่ารำคาญเกินตัดขี้ป่าไปหนึ่งทีดิทำไมอ่ะตัดถ้าทำไมอ่ะแจ็คมาดิมาดิเก๋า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 อ่ะ เปิดเลยเหรอเฮียไม่มีมานาเนี่ยขอเก็บมานาก่อน โอ้โหโดมโดมโดมเป้ง มาดิโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยผมก่อนตีไม่ทันอ่ะเยี่ยมโดน damage อะไรอ่ะโคตรแรงเลยเรือบองมันใส่เรือ combo ใหญ่ผมอ๋อแล้วทำไมต้องเป็นผมคนเดียวที่ตายอ่ะช็อกว่ะเฮีย damage อะไรอ่ะโคตรแรงเลย อีก500เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เรือบองเดี๋ยวผมออกแบนชีวิวก่อนแล้วก็ผมก็จะออกมาเป็นตัดซับเทนอันใหญ่ครับพอได้ตัดซับเทนอันใหญ่แล้วก็ชิ้นสุดท้ายขึ้นมาเป็นลาบาดอนครับจบครับเกมนี้ไม่ต้องขึ้นสัญญาไม่จำเป็น เอ้า เออไปอยากไปไหนก็ไปคือเมื่อกี้เนี่ยงงว่ะ <laughs> มันก็โดมง่ายจังวะ จบผมรอด <laughs> โอเค พี่เจมส์ skill E กับ Q พร้อมกันได้นะ E กับ Q พร้อมกันเหรอครับ E กับ Q หมายถึงว่า EQ แล้วก็ตีเหรอได้นะครับ combo นั้นมันก็ทำได้มันแล้วแต่สถานการณ์ว่ะพี่ใช้หมดแหละ โหแจ็คตายนี่คือสบายเลยนะ ถ้าพี่ต้องการ burst damage อะ EQ แล้วค่อยตีอ่ะมันจะ burst ไวกว่าครับมันจะไวกว่าถูกต้องแล้วครับแต่ว่าบางทีถ้ามันอยู่ไกลๆหรือว่าจังหวะมันแบบเล่นง่ายๆเอาชัวร์ๆพี่ก็จะ E ก่อนตีแล้วค่อย Q ถ้าแบบในโอกาสโดนมันจะเยอะกว่าไงอะไรเงี้ยมันแล้วแต่สถานการณ์ว่ะพี่ใช้ทั้งคู่แหละ EQ ตีอ่ะหรือว่า E แล้วตีแล้วค่อย Q อ่ะพี่ใช้ทั้งคู่นะอไหนดี โอเคปะอครับผมไปละ ผมดันละ คือเมื่อกี้นะผมไม่มั่นใจว่าถ้าผมโดน โคตรดุ โอ้กูตายกูตายกูตาย ผมไม่มั่นใจว่าถ้าผมโดน knock up ของนูนูแล้วผมจะโดน ulti โซน่าแล้วแบบต่อแล้วตายเลยหรือเปล่า ผมก็เลยแบบกด R ก่อนเลยเอาชัวร์ EQ Auto Attack มัน combo แบบตายได้เลยใช่ครับมันเป็น combo burst เขาเรียกว่า combo burst ครับ combo นั้นมันจะเป็น combo ที่ติด stack ได้ไวสุดครับ
We'll do it the hard way. I could make this hurt less.